สวัสดีครับวันนี้ช่อง BABY อั่งเปานะครับ วันนี้มากินทุเรียนคลิปผลไม้ผักผลไม้
อ่ะ
จำตาลาบได้บ่หรือม่วงในตาลาบ
มา
เร็ว
เอาส้นมานั่งรอเลย
โอ้ถอยเก็บถอยถอยถอยเบาถอย
ไอ้ร้อยเสียไอ้ร้อยว่ะ
รอขออนุญาตอยู่
เนี่ย
แต่เขาว่าส้นเหม็นส้นกินบ่เป็น
ว่าต้องกิน
<laughs>
คือว่ายิ้มยิ้มปะ
ส้นเหม็นคือหยังนี่ตัวเปา
มาเช็ค
ส้นกินบ่ได้
เขาบ่สนใจหรอกเหม็นโมเมนก็บ่สนใจ
โอเคไม่ต้องกินเด้อไม่สนใจ
กิน เอาเขาว่าได้สนใจผู้อื่นนะเอิ้นเขาสนใจทุเรียนอยู่
ป้าครับไปอย่าไปสนใจชวนอย่าไปสนกินน้องจะกินให้หมดเลย
โอ้สนใจทุเรียนอยู่
โอ้ยเละหมดเลยบ่มีเนื้อให้กินเลย
ตายส้นสิได้กินเตี่ย
บ่ได้กินดอกบ่มีเนื้อเลยเนาะ
ฮะ ตาย เออส้นบ่ได้กินแท้ๆ
บ่มีเนื้อเลย
ถอยถอย
ตายโควิดก็สำบายดี
บ่มีเลยบ่มี
เนาะเปล่าบ่ได้เฮ็ดอีหยังอยู่เนี่ย
อย่าอย่าบึงอย่าบึงมันบ่มี
ตายแล้วเอามาเผาเลย
ไม่ต้องเสียตังค์เยอะ
นี่เด้เพิ่นไปเด้ไปทำพิธีให้เด้
เงิน เงิน เอาเงินมา
เงิน เงินให้หยัง
ค่ากิน ค่าซื้อ
จักบาท
ค่ายาง
จักบาท
แปดร้อย
แปดร้อยส้น <laughs>
อันละแปด
มันเป็นยังไงเงินแปดร้อยนะ
แปดร้อยก็มีเลขแปดกับศูนย์สองตัว
ฮะ มันนะ <laughs> ชัดเจนบ่
ได้แปดศูนย์ศูนย์ทนบ่
เล
แปดศูนย์ศูนย์
หวยออกอะไรบอกโซนสิงวดนี้หวยออกอะไร
อืม
เมื่อเช้าก็มึงจะซื้อไปอยู่
เรียงล่ะ
เว้ย
ไหนขอกินหน่อย
อะไรยังล่ะ
เอาแบ่งกับโซนคอยดู ว่าใครใครจะคายทิ้งหรือใครจะกลืนลงท้อง มาติดตามกันดูเลย
ส่วนน่าจะขายทิ้งอะโนว่า
โอ้
โอ้ยชะนีหรือเปล่าวะเนี่ย
หมอนหมอน
หมอนทอง
เอามา
หมอนเองชะนี
กินเลยกินเลย
เอาแบ่งกับส้นกินเลย
มาซิม
ไอ้ส้นซีมันไหน
โอ้
เอา
เอาส้นขึ้นเหรียญตรงนี้
ย โอ้ยเรื่องน้ำเนี่ยโอ้ย
เอาแบ่งส้นด้วยมันมีสองลูกเอาแบ่งแบ่งหักออกพี่เปา
จับ
หักออกมันหักได้ครับแต่ละส่วนลวดลายกินอันใหญ่เลย
ขมแม่ แม่มาขม
เอาให้ส้นให้ส้นกิน
เอาไปคนก็กินได้ขม
มันก็ขมด้วย
ขมมาป้า
ขมอีหลีอ่ะ
มันห่อน
โอ้ย
อีหลีต้องอีหลี
บ่แซ่บ
เออส่วนว่าบ่แซ่บ
อ่า
อืมเสร็จโซนแล้วบอเสียเป็นไงมึง
อืม
ขม
อืม
เตี้ย
ถึกใจแล้ว
กัดมึงคอยกัดตัว
อืมกันเลยละ
เออมันสิเรียกขมมันขมละมึงหันน่ะ
หมูสั่งว่าเป็นคือหน้าแดงกับยายเด็ดจ้ะ
เออมันอยากมาเกะ
หมูบ่กินทุเรียนน่ะ
หลาย
แม่มันขมมาตรง
ส่วนหนูกิน
หลายเด็ดเอาถูกเลยอีกคลิปครับ
เนี้ย